สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ ทางช่องเจ๊ภัทรพารวย แล้วก็ช่องบ่าวเสแชนแนลเด้อค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ มื้อเจ๊ภัทรจะมีแนวทางของฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาเนาะค่ะ เอามาฝากพี่ฝากน้องเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ สำหรับเลขรัฐบาลไทย เจ๊ภัทรบ่ได้แยกช่องเด้อจ้ะ อาจจะเบิ่งแบบมันอาจจะเลอะเทอะแน่เนาะค่ะเนาะ เทิงไทยเทิงนอยเนาะค่ะเนาะ กะพี่น้องกะเลื่อนเบิ่งเอาเด้อค่ะ ชอบแบบใดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเจ๊ภัทรกะเปิดช่องใหม่ทันได้เนาะค่ะ เพราะว่ามันกะทันได้มีคนติดตามหลายเนาะค่ะ เฮาบ่สามารถจะแยกช่องได้คือเพิ่นเนาะค่ะเนาะ บัดทีนี้ มื้อวานเนาะค่ะ เฮามาเว้าเรื่องเข้าเรื่องหวยกันเลยเนาะค่ะ ฝากกดติดตามนำเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์ช่องเจ๊ภัทรพารวย แล้วก็ช่องบ่าวเสแชนแนลเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ มื้อวานนี้เนาะค่ะ มื้อวานนี้ มื้อวานเจ๊ภัทรได้ให้ฮานอยเนาะค่ะ มีแต่ฮานอยมื้อวานนี้วิ่งรูดเนาะค่ะ เจ๊ภัทรก็เน้นพิเศษบนเนาะค่ะเนาะ ล่าง 8 ว่าซั่น พิเศษนะ วิ่งรูด 0 ว่าซั่น 0 บน 0 ล่าง 8 เด้อค่ะ มื้อวานฮานอยที่เจ๊ภัทรว่าเนาะค่ะ มื้อวานนี้ก็จะเจาะได้ฟันได้ค่ะ คือว่าเลข 0 มันโดดเด่นเนาะค่ะ โดดเด่นที่พิเศษ แล้วก็เวลาเลขบน แต่ 8 มันโดดเด่นล่าง แต่ว่าปรากฏว่ามันมานำกันเด้อค่ะ มันออก 008 มื้อวานนี้เนาะค่ะเนาะ 008 ล่าง 49 เด้อค่ะเด้อ แต่ว่าเจ๊ภัทรจับคู่ให้ 01 03 09 03 ไปเข้าที่ VIP เนาะค่ะเนาะ 03 ไปเข้าที่ VIP เด้อค่ะ มื้อวานนี้ เจ๊ภัทรก็ว่าอยู่ได้ 2 ก็แฮง แต่ว่ามันไปเข้าปกติเนาะค่ะ กะบ่ได้เน้นให้ ปกติกับ VIP นี่เจ๊ภัทรก็บ่ได้เว้าเน้นย้ำให้เนาะค่ะ เนื่องจากว่าดาวนี่มันเด่นแต่พิเศษเลข 0 แต่ว่ามันก็ เจ๊ภัทรมาสังเกตเนาะค่ะ ท่านผู้ชมก็สังเกตเบิ่งเด้อว่าฮานอยอะ พิเศษกับ VIP เนาะค่ะเนาะ มันก็รวมๆกันล่ะค่ะ มันก็จะมาวนๆๆๆอยู่บางที่เนาะค่ะ บนล่างบนล่าง แล้วก็มาพิเศษ แล้วก็ไป VIP ได้เนาะค่ะเนาะ นี่คันถ้าเฮารูด 0 มื้อวานนี้เนาะค่ะ ก็ได้สองนอยใน 3 ใน 2 นี่ถือว่ากำไรเด้อค่ะ สำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อวานนี้ก็นี่เนาะค่ะ เป็นที่ก็โอเคอยู่เนาะค่ะ แต่ว่า 1 บ่มาเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะ 03 เข้าที่ VIP เด้อค่ะ แล้วก็เน้น 0 ให้ 0 กับ 8 มานำกันลองซองเนาะค่ะเนาะ เจ๊ภัทรว่า 8 มันจะมาล่าง มันบัดมา 008 เนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะ เฮาก็วิเคราะห์ตามดวงดาวตามเวลาเนาะค่ะ แต่ว่าก็แบบนี้แหละ มันจะมา บางทีน่ะ มันแยกได้ แต่บางทีมันก็มารวมกันเลย แบบเกิดขึ้นแบบนี้บ่อยครั้งเนาะค่ะเนาะ ที่เจ๊ภัทรแยกให้แล้วก็มารวมกันเลย เกิดขึ้นบ่อยครั้ง มื้อนี้มีลาวพัฒนานำเด้อค่ะ กะหลังจากเฮา เจ๊ภัทรจะให้ฮานอยก่อน มื้อนี้เนาะค่ะ ให้ฮานอยก่อน เฮามาวิเคราะห์ดาวให้ฟังจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เนาะค่ะ นี่ล่ะที่เจ๊ภัทรว่านี่ มันเป็นเวลาที่ว่า เวลาเจ๊ภัทรเบิ่งมื้อนี้วันที่ 19 ตุลาเนาะ พ.ศ. 2565 เวลา 17 นาฬิกา 29 นาทีนี่ นี่ดวงดาวเพิ่นจะเปลี่ยนเด้อค่ะ ดวงดาวเพิ่นจะเปลี่ยน ดวงดาวเพิ่นจะเปลี่ยน น่าจะ 3 กับ 5 นี่ มันอยู่ซื่อๆ มันก็มาตรงกันโดยปริยายเนาะค่ะเนาะ 3 กับ 5 เนาะค่ะเนาะ มันจะเป็นนาคอยู่ 3 กับ 5 นี่ค่อนข้างจะตรงกันนะคะ 3 กับ 5 มื้อนี้เนาะ 3 กับ 5 นี่ก็ตรงกันเด้อ 3553 เด้อค่ะ แต่ว่าบ่ได้เขียนให้ในนี้เนาะค่ะเนาะ 3553 เด้อค่ะเด้อ สำหรับผู้ใดที่ฟังเนาะค่ะ เจ๊ภัทรบ่ได้เขียนให้ เพราะว่าดาวเพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้นี่เนาะค่ะ 3553 พิเศษกับพิเศษ พิเศษปกติเด้อค่ะ 3553 พิเศษแล้วก็ปกติเด้อค่ะ 3553 อาจจะ เพิ่นบ่ให้เว้าเนาะค่ะเนาะ อยู่ดีๆ ไฟดับเฉย คอมเจ๊ภัทรกะดับคือกัน ไฟดับเน็ตตัดค่ะ ไฟบ่มา เน็ตบ่มา แต่ว่าเฮาก็ยังอัดได้ เพราะว่าเจ๊ภัทรใส่ไวไฟในโทรศัพท์เนาะค่ะเนาะ ไฟดับค่ะ นี่ล่ะเจ๊ภัทรจะวิเคราะห์ดาวให้ฟัง เมื่อกี้เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดได้ฟังก็จะรู้เนาะค่ะเนาะ เจ๊ภัทรบอกไปแล้ว เพิ่น นี่ล่ะ บางครั้งมันเป็นอีหยังที่ว่ามันเว้าบ่ได้ คันตรงๆ คักๆ อะ แต่สำหรับโตเจ้าของซื้อน่ะ เจาะเข้านี่ อันนี้เว้ากันตรงๆ เนาะค่ะ เจ๊ภัทรก็บ่รู้ว่าเป็นหยัง เจ๊ภัทรพยายามจุดธูปขอแล้วเด้ ขอให้บอกคนให้เข้าให้ออกให้ถืก นี่ล่ะ เวลาที่เพิ่นบ่ให้เว้า เพิ่นก็จะเกิดอาการเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น จะอยู่ซื่อๆ เนาะค่ะเนาะ ไฟบ่ดับ เน็ตตัดจั่งซี้ แบบ เป็นแบบนี้ค่ะ บ่เว้าก็บ่เว้า เจ๊ภัทรก็จะให้ตามที่เจ๊ภัทรคำนวณเนาะค่ะ ไอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเพิ่นก็ศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ส่วนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปนี่ เจ๊ภัทรคำนวณดวงดาวเป็นวิทยาศาสตร์เนาะค่ะเนาะ ขนาดเจ๊ภัทรเฮ็ดเป็นวิทยาศาสตร์ คำนวณตามเวลาลัคนาแล้วยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาแทรกเด้อค่ะ อยู่ซื่อก็ตัดระบบเลย แต่ว่าไฟฮุ่งน่ะบ่เป็นหยังเด้อค่ะ ไฟนี่มาอยู่ แต่ว่ามันตัดออกไปซื่อๆ คอมดับไปเลยเนาะค่ะ กะซ่างเพิ่น เฮากะมาเว้าฮานอยต่อเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เด้อค่ะ วิ่งรูดที่ 2 กับ 3 เด้อค่ะ เจ๊ภัทรให้ 2 กับ 3 เด้อ เจ๊ภัทรว่าจะเบิ่งที่เจ๊ภัทร เฮ็ดไว้แล้วในคอมพิวเตอร์เนาะค่ะ ปรากฏว่าดับก็ซ่าง บัดนี้เจ๊ภัทรก็เขียนไว้แล้วเนาะค่ะ นี่เขียนไว้แล้ว มื้อวานนี้ก็ฮานอยเนาะค่ะ วันที่ 19 65 เด้อค่ะเด้อ 19 ตุลาคม 65 ฮานอย สูตรคิดครับ สูตรคำนวณเนาะค่ะ วางลัคนาเวลาที่เลขออก ส่วนเลขจะออกบ่ออกมาบ่มานั่น เจ๊ภัทรบ่รู้เด้อค่ะ ใช้วิจารณญาณเนาะค่ะเนาะ เลขสิออกตัวใดเจ๊ภัทรบ่รู้ ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ สำหรับฮานอยมื้อนี้เนาะค่ะ วิ่งรูดที่ 2 แล้วก็ 3 เด้อค่ะ วิ่งรูดที่ 2 แล้วก็ 3 เนาะค่ะเนาะ 23 25 27 เน้นที่ 25 เด้อค่ะเด้อ 23 25 27 เน้นที่ 25 พิเศษเด้อค่ะ พิเศษเน้นที่เลข 2 ว่าน่าจะมาล่าง น่าจะมาพิเศษ 2 ล่าง แต่ว่าก็อาจจะมาบนได้คือกันเนาะค่ะ ก็เน้นพิเศษ 2 เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เน้นพิเศษให้ 2 เด้อค่ะเด้อ 2 นี่โดดเด่นในมื้อนี้ อาจจะมาได้ทั้งพิเศษแล้วก็ปกติ VIP ก็อาจจะเป็นไปได้เนาะค่ะเนาะ แต่พิเศษนี่เน้นที่เลข 2 เนาะค่ะ 23 25 27 เด้อค่ะเด้อ 23 25 27 เน้น เจ๊ภัทรเน้นให้ที่ 25 เนาะค่ะเนาะ สำหรับพิเศษเด้อค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือหลัก 3 เนาะค่ะ 31 36 37 แล้วก็ 16 เนาะค่ะ เลของศาตรงกัน มื้อนี้จะมี 1661 1661 เนาะค่ะ ที่ได้เจ๊ภัทรก็ให้ มันยังทันได้ออกเนาะค่ะ แต่จั่งใดมันก็ต้องออกเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ดวงดาวค่อนข้างจะตรงกันหลายดวงเนาะค่ะ 3663 ก็ตรงกันเด้อค่ะเด้อ ปกติเจ๊ภัทรให้ที่ 6 กับ 3 บ่แน่ใจเนาะค่ะเนาะ บ่มั่นใจหรืออาจจะมานำกันกะ VIP 0 กับ 9 เด้อค่ะ VIP 0 กับ 9 เด้อค่ะ VIP นี่มี 0 เด้อค่ะ VIP มี 0 มี 9 เด้อค่ะ แต่กะบ่รู้ว่าจะมาบ่มาเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นแนวทางเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ฮานอยเด้อค่ะ มื้อนี้ ฮานอยเนาะค่ะเนาะ ฮานอยวันที่ 19 ตุลา 65 เด้อค่ะเด้อ วิ่งรูดที่ 2 แล้วก็ 3 มั่นใจ 2 ที่พิเศษเนาะค่ะเนาะ มั่นใจเลข 2 ที่พิเศษ เน้นล่างเนาะค่ะเนาะ แต่ส่วนจะมาบนมาล่างนี่อาจจะมาคือมื้อวานก็ได้เนาะค่ะ กอดคอกันมาเลยก็ได้เนาะค่ะเนาะ 23 25 27 เน้นที่ 25 เด้อค่ะ แล้วก็ส่วนหลัก 3 ก็จะมี 31 36 37 แล้วก็ 16 เด้อค่ะเด้อ จะมั่นใจที่เลข 2 เนาะค่ะ มื้อนี้เนาะ อาจจะมาเทิงพิเศษปกติ VIP ก็ได้เนาะค่ะ เลข 2 เนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ ดวงดาวค่อนข้างจะโดดเด่นเนาะค่ะ สำหรับเลข 2 ค่ะ สำหรับนี่ก็เป็นแนวทางของฮานอยเด้อค่ะเด้อ พิเศษเด้อค่ะ มื้อนี้ก็เน้นให้คือเก่า VIP น่าจะเด่นที่เลข 0 เนาะค่ะเนาะ VIP น่าจะเด่นที่เลข 0 กับ 9 เนาะค่ะเนาะ สำหรับ VIP น่าจะเด่นที่ 0 กับ 9 พิเศษนี่เด่นที่ 2 เนาะค่ะเนาะ 2 อาจจะไปเทิงพิเศษปกติ VIP ก็ได้เด้อค่ะ มื้อนี้โดดเด่นที่เลข 2 เด้อค่ะเด้อ ค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ เป็นฮานอยเนาะค่ะ ฮานอยมื้อนี้เนาะค่ะ บัดนี้เฮาก็มาเบิ่งลาวพัฒนาเนาะค่ะ เกิดอะไรขึ้น อ๋อ มันหัก มันก็เลยนี่ มันนี่ ต้นไม้แย่ๆ ค่ะ ไม้แหย่แย้ หรือภาษาไทยเรียกว่านเทพบุตร มันหักนะคะท่านผู้ชม
ลมโกก
ลมโกกคักโพด พายุเข้า เจ๊พัดก็บ่ได้มีแนวมาปักเพิ่นไว้เนาะ หรือเพิ่นจะมาบอกเลข เห็นอีหลีเด้อค่ะ งวดที่แล้วนี่รัฐบาลไทย อันนี้ขอนอกเรื่องพักลาวไว้สักแป๊บหนึ่ง จุดธูปจั่งใดก็ไหม้ 15 ดอก จุดจั่งใด บ่าวเสจุดจั่งใดก็ไหม้ 15 ดอก บ่แม่นเลขสิออก 15 บ่ ออกอีหลีเนาะค่ะเนาะ สำหรับเลขว่านไม้แย่ๆ นี่เนาะค่ะ หรือภาษาไทยเรียกว่านเทพบุตรเด้อค่ะเด้อ ว่านเทพบุตรเด้อนี่ มีไว้บูชาเนาะค่ะเนาะ บ่ เฮาปลูกเป็นไม้ประดับบูชานี่ ตัวเลขเพิ่นจะออกนำจั่งซี้เด้อค่ะ มีติดบ้านติดเรือนไว้เนาะค่ะ ดีเสน่ห์เมตตามหานิยมนี่ โอ้ย อย่างดีเลยนี่ มันหักเด้อค่ะ นี่ บ่าวเสเพิ่นถือมา โอ้ย ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เจ๊พัดเลี้ยงไว้หลายต้นอยู่ เอาไว้ถ้าขอเลขให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ เอาวางไว้นี่แหละ ให้เข้าเด้อ พ่อเอ้ย หลุดแล้วก็ได้ ให้เข้าเด้อเลข ให้คนถืกเด้อ วันนี้เด้อค่ะเด้อ <laughs> แย่ไว้ แย่ไว้เลขลาวบ่เข้าจักเทื่อ มื้อนี้ต้องเข้า <laughs> วันนี้เนาะค่ะเนาะ ลาวพัฒนา เจ๊พัดจะคำนวณ ไฟดับ เน็ตตัด ว่าหั่น เว้าหลายบ่ได้แหม เปิดไมค์ก่อน แม่น กำลังเว้าเลของศาตรงอยู่ อยู่ซื่อ ไฟบ่ดับเด้ แต่ว่าคอม เน็ตกับคอมดับ
เจ๊ไปเคลียร์เบิ่งแหน่ มันเป็นหยังจั่งเหี่ยวจั่งซี้
บัดนี้เนาะค่ะเนาะ ฮานอย เอ้ย ลาว ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ กำลังว่าจะวิเคราะห์ให้เบิ่งแล้ว ดับตั้งแต่คอมพิวเตอร์
ไวไฟมา
ไวไฟเฮาใช้โทรศัพท์มันบ่ได้มีปัญหา มา ไวไฟมี ไวไฟมี
มาแล้ว
เออ นั่นแหละ
ประมาณ
มา มันมี ไวไฟมี แต่มันตัด ไฟก็ไม่ได้ดับ ไฟมันตกแป๊บเดียวน่ะ แป๊บเดียว
ไฟกระตุก
เออ วันที่ 19 เด้อค่ะเด้อ ตุลาคมเนาะค่ะ ลาวนี่ 35 นี่อาจจะไปลาวเลยก็ได้เนาะค่ะ เพิ่นบ่ให้บอก แต่เจ๊ภัทรจะบอกเลยว่า 35 นี่อาจจะไปลาวพัฒนาก็ได้เด้อค่ะเด้อ ลาวพัฒนาวันที่ 19 มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเจ๊ภัทรให้วิ่งรูดที่ 6 เด้อค่ะ แต่ว่าเลข 35 นี่คาใจคักมื้อนี้เนาะ เลข 35 นี่ เลข 35 คาใจอีหลีเด้อค่ะ วิ่งรูดที่ 6 เด้อค่ะเด้อ ลาวพัฒนาบ่ได้วิเคราะห์เนื่องจากมันเกิดเหตุขัดข้อง อาจจะให้คือโตเก่าเนาะค่ะ หรือว่าดาวตัวนี้มันเอาไปออกแล้ว มันเป็นแบบนี้เนาะค่ะ คันออกแล้วมันก็ต้องมา 2 เนาะค่ะ คัน 6 มันออกไปแล้ว แต่ว่าดาวมันยังโดดเด่นอยู่แบบเก่า คันเบิ้ลก็คือเบิ้ล 22 เนาะค่ะ มื้อนี้เนาะ ถ้าเบิ้ลก็คือสิเบิ้ล 22 เปอร์เซ็นต์ มีสิทธิ์เบิ้ลหลายเด้อค่ะ ดวงดาวก็ค่อนข้างจะเรียง คือจั่งมื้อวานมื้อก่อนนี่ เจ๊ภัทรว่ามันจะเบิ้ลอยู่ตรงกลาง แม่นอีหลีค่ะ เจ๊ภัทรว่า 228 ว่าซั่น เพราะว่าเจ๊ภัทรให้หลัก 2 เนาะ บัดนี้มันมาเป็น 667 น่ะ มันเป็นจั่งซี้ บัดนี้ดวงดาวก็เด่นเบิ้ลอยู่ข้างหลัง คือต้องเป็นท้ายค่ะ ต้องเป็นเบิ้ลนะ ต้องเป็นเลขเบิ้ลเลยล่ะค่ะมื้อนี้ ถ้ามันเบิ้ลนะ ให้ 61 64 69 เด้อค่ะเด้อ 61 64 69 สำหรับหลัก 6 เนาะค่ะเนาะ เน้นไปที่ 61 ค่ะ มันจะมาอีกบ่เนาะค่ะ แต่มันเด่นอีหลีดาว แล้วก็ 29 กับ 71 เด้อค่ะเด้อ เจ๊ภัทรจับให้เลข 3 โตคือ 7671 แล้วก็เลขเบิ้ลคือ 22 เนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ ลาวพัฒนา มื้อนี้ค่อนข้างจะหลายโตแน่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ค่อนข้างจะหลายโต เพราะว่าดาวมันเด่น 6 แต่ว่าเจ๊ภัทรชอบนี่ 29 กับ 71 นี่ค่ะ เจ๊ภัทรชอบตัวนี้ แต่ว่าเจ๊ภัทรจะให้ตัววิ่งรูดตัวเดียวจังซี่แหมค่ะ มันก็เลยได้แบบนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ลาวพัฒนาวันที่ 19 ตุลาคม 65 เด้อค่ะเด้อ วิ่งรูดที่ 6 เนาะค่ะ กะให้ตัวเดียวเม็ดเดียวไปเลย มาบ่มากะซ่างเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ 61 64 69 เนาะค่ะเนาะ เน้นที่ 61 เด้อค่ะเด้อ แต่ว่านี่เจ๊ภัทรชอบ คือดวงดาวเพิ่นจับคู่กันอยู่เด่นโดดเด่นมากคือ 29 เนาะค่ะ กับ 71 เนาะค่ะ จับเลขสามตัว 671 หรือว่าจะเป็น 761 ก็ได้เด้อค่ะ แล้วก็ 22 เนาะค่ะเนาะ สำหรับเลขเบิ้ลเนาะค่ะ มีสิทธิ์เบิ้ลเด้อค่ะมื้อนี้ เปอร์เซ็นต์เนาะค่ะเนาะ เปอร์เซ็นต์เลขเบิ้ลก็น่าจะมีนะคะมื้อนี้ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งคือ 3553 เด้อค่ะ เลขคอมมันดับปึ๊บเลย เมื่อกี้เจ๊ภัทรเว้าถึงเลข 35 แต่ว่าเจ๊ภัทรจะฝืนบอกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เลข 3553 ก็น่าสนใจเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ แนวทางเนาะค่ะเนาะ นี่เด้อค่ะเด้อ ถามว่าเลข 6 มันออกไปหลายดูแล้วเนาะค่ะเนาะ ออกไปบ่อยแล้ว เจ๊ภัทรยังมั่นใจบ่ ถ้าถามเจ๊ภัทร เจ๊ภัทรก็บ่รู้เนาะค่ะว่าจะมั่นใจหรือบ่มั่นใจ เพราะว่าดาวมันออกไปบ่อยแล้ว อาจจะมาบ่มา แต่ว่าตามลัคนาดาวมันยังโดดเด่นอยู่แบบนี้ไหมคะ ดาวมันยังโดดเด่นอยู่ที่เลข 6 กับเลข 1 กับเลข 7 เนาะค่ะเนาะ ดาวมันยังโดดเด่นอยู่กับสามตัวนี้ ถ้าหวิดจากสามตัวนี้มันก็จะไป 58 58 แล้วก็ 35 เด้อค่ะเด้อ 58 กับ 35 คันหวิดจากนี้เนาะค่ะ แต่ว่าเจ๊ภัทรก็ให้ตามเวลาลัคนาดาวเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าชอบที่สุดก็คือ 29 กับ 71 ค่ะเนาะ สำหรับตัวชอบ ส่องเบิ่งเลขค่ะ เพิ่นมีคนที่เพิ่นบูชาต้นอันนี้มา เพิ่นบูชาต้นใหญ่เลยค่ะ อันนี้ขอนอกเรื่องเนาะค่ะ เพื่อผู้ใดสนใจ หาเช่าบูชาเนาะค่ะ เจ๊ภัทรก็เพิ่งเลี้ยง ทันได้มีให้บูชาดอก เพิ่นบูชาต้นใหญ่มาออกหน่อ 11 ดอก มื้อนั้นเจ๊ภัทรไปนับ ก่อนเลขลาว 11 ออกสองครั้งติดต่อกันนะ เจ๊ภัทรไปนับหน่อเพิ่นได้ 11 หน่อ เพิ่นบูชามาต้นละ 5,000 พี่น้อง แต่ว่างาม เพิ่นได้โชคได้ลาภนำตลอดทุกงวดเลยเด้อค่ะ งวดหว่างหั้นเพิ่นก็ได้ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ อันนี้ก็เว้าไปนอกเรื่องนอกลู่เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็ลาไปก่อนเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ